ลงไปลงไปลงไป ค่อยๆหมุนค่อยๆ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ระวังมันกัดนะ
ก็ก็ดันดันมันดันมันเข้ามาคืนก่อนกรรไกรในรถมีใช่ไหม
ไม่มีหรอกจับไม่ได้หรอก
เนี่ยขอชาวบ้านนี่ขอชาวบ้านนี่
รีบได้อยู่ รู้รู้รู้รีบได้อยู่
หายใจ
<laughs> รับแจ้งว่าไงบ้าง
พอได้รับแจ้งมาว่าหมามันติด ในกระป๋องครับ
อ่าฮะ
แล้วไม่สามารถกินข้าวได้
อืม
แล้วญาติ คนรอบบ้านชาวบ้านพยายามจะ จับมันไม่ให้จับเพราะมันจะวิ่งหนีแล้วก็กัดอย่างเดียว
อ๋อ
เขาก็เลยได้ประสานทางกู้ชีพให้มาช่วยครับผม